สวัสดีค่ะ Dalik channel จะพาเพื่อนๆไปดูต้นแผ่บารมีนะคะ บางคนยังไม่ทราบนะคะ แผ่บารมีคือต้นอะไรนะคะ ก็คือต้นกระจงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมต้นแผ่บารมีหรือต้นกระจงนะคะ ต้นกระจงให้ความร่มรื่นกับบ้านเรือนนะคะ แต่ให้ถิ่นกำเนิดมาจากแอฟริกาตะวันตกนะคะ เป็นต้นไม้โตเร็ว ชื่อมีอีกชื่อหนึ่งคือแผ่บารมีนะคะ แผ่บารมีทำเป็นไม้ทำให้เจ้าบ้านมีชื่อเสียงแผ่บารมีสำหรับคนที่ทำข้าราชการ หรือว่าทำให้ช่วยให้เรามีบารมีดีขึ้นนะคะ เป็นไม้ร่มเงา แต่ข้อ เสียก็คือใบจะร่วงนะคะ มีใบร่วง ถ้าปลูกให้ปลูกห่างจากบ้านเรือน ประมาณ 5-6 เมตรนะคะ อย่าปลูกติดบ้านนะคะ เพราะว่าพุ่มจะใหญ่แล้วเป็นชั้นๆ แล้วทำให้ บ้านเรา รากเข้าใต้บ้านจะทำให้กระเบื้องหรือว่าปูนเราร้าวได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้า Dalik channel จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูต้นหูหนูหรือต้นล่ำซำดีกว่านะคะ ใบจะคล้ายๆต้นแผ่บารมี แต่ว่าต้นล่ำซำจะใบจะไม่ร่วงนะคะ เป็นพุ่มไม้ใหญ่เหมือนกัน แต่ข้อระวังก็ควรปลูกห่างจากบ้าน 5-6 เมตรนะคะ อย่าปลูกติดบ้านเรือนนะคะ จะทำให้บ้านเรือนเราพังได้นะคะ เสียหายได้แต่ข้อดีของแผ่บารมีก็ทำให้เราดูร่มรื่นนะคะ บ้านเรือนดูร่มรื่นเลย ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Dalik channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย